คิดเลขเร็วตอนที่ เก้า หารย่อย วิธีหารย่อยให้ผลหารอย่างรวดเร็ว เพราะย่อยตัวเลขที่มีขนาดใหญ่ให้เล็กลง จึงคำนวณง่าย ลดความเสี่ยงในการคิดเลขผิด วิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นศักยภาพของวิธีหารย่อย โดยใช้ตัวตั้งเป็นเลขเจ็ดหลัก ตัวหารเป็นเลขสี่หลัก ลำดับขั้นตอนในการคำนวณให้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อเข้าใจโจทย์ข้อนี้แล้ว จะสามารถนำวิธีหารย่อยไปหารเลขที่มีตัวหารตั้งแต่สองหลักขึ้นไป ได้คำตอบอย่างรวดเร็ว ขั้นที่หนึ่ง ให้นับจำนวนหลักของตัวหาร ถ้าตัวหารมี n หลัก ให้กันหลักท้ายของตัวตั้งไว้ n ลบหนึ่งหลัก เพื่อใช้หาเศษจากการหาร ตามตัวอย่างนี้ ตัวหารเป็นเลขสี่หลัก ให้กันไว้สี่ลบหนึ่งก็คือสามหลัก สามหลักท้ายของตัวตั้งเราจะไม่ใช้ในการหารเลข แต่ใช้ในการหาเศษจากการหาร ในตัวอย่างนี้เราทำให้เป็นสีฟ้าเพื่อให้เห็นความแตกต่างกับหลักอื่นๆ ขั้นที่สอง นำตัวหารมาแบ่งทีละสองหลัก โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา นำเลขสองหลักที่แบ่งไว้มาเขียนเป็นคู่ เริ่มจากคู่แรกคือ ยี่สิบสาม แล้วก็ขยับไปทีละหลัก คู่ที่สองคือ สามสิบห้า คู่ที่สามคือ ห้าสิบสี่ คู่ที่สี่มีเลขสี่ แต่ว่าหลังเลขสี่ไม่มีตัวเลข ถ้าไม่มีตัวเลขหมายถึงศูนย์ เพราะฉะนั้นคู่ที่สี่คือ สี่สิบ ขั้นตอนที่สาม นำหลักแรกของตัวหารไปหารหลักแรกของตัวตั้ง หลักแรกของตัวหารคือสอง หลักแรกของตัวตั้งคือห้า นำสองไปหารห้าได้สองครั้ง วางผลหารไว้เหนือตัวตั้งในตำแหน่งที่ถัดจากตำแหน่งที่หาร วางสองคือผลหารไว้ตำแหน่งที่ถัดจากห้า จากนั้นนำผลหารไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามและคู่ที่สี่คูณด้วยผลหารตัวที่อยู่ทางซ้ายของสอง ซึ่งในที่นี้ไม่มี ไม่มีก็คือศูนย์ ตำแหน่งถัดมาก็คือศูนย์ การคูณคู่ที่หนึ่งให้ปฏิบัติดังนี้ คูณซ้ายเก็บทั้งจำนวน คูณขวาเก็บหลักสิบ คูณซ้ายหมายถึงนำสองไปคูณกับตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายคือสอง คูณขวาคือเอาสองไปคูณกับสาม สำหรับมือใหม่มีตัวช่วยให้เป็นลูกศรชี้บอกตำแหน่ง ทอทหารหมายถึงทั้งจำนวน สอเสือหมายถึงเก็บหลักสิบ สองคูณซ้ายคือสองคูณสอง ถ้าคูณออกมาได้เลขสองหลักให้เก็บไว้ทั้งสองหลัก คูณขวาคือสองคูณสามได้หก ให้เก็บหลักสิบไว้หลักสิบคือศูนย์ จากนั้นนำตัวเลขที่เก็บไว้มาบวกกัน สี่บวกศูนย์ ก็คือสี่ สำหรับคู่ที่สอง สาม สี่ จะมีวิธีการคูณเหมือนกันคือ คูณซ้ายเก็บหลักหน่วย คูณขวาเก็บหลักสิบ ตัวลูกศรชี้ตำแหน่งซ้ายขวานอหนูหมายถึงหลักหน่วยสอเสือหมายถึงหลักสิบ คูณซ้ายคือสองคูณกับตัวเลขซ้ายสามคูณสองได้หกเก็บหลักหน่วยไว้คือเลขหก คูณขวาคือสองคูณกับเลขที่อยู่ทางขวาคือห้า สองคูณห้าได้สิบ เก็บหลักสิบไว้คือเลขหนึ่ง แล้วนำมาบวกกันหกบวกหนึ่งได้เจ็ด ส่วนตัวเลขที่เหลืออีกสองคู่ตัวคูณเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเก็บหลักหน่วยหรือหลักสิบ ผลที่ได้คือศูนย์นำผลคูณคู่แรกไปลบกับตัวตั้งตัวตั้งคือห้า ผลคูณคู่แรกคือสี่ ห้าลบสี่ได้หนึ่ง นำเลขหลักถัดไปของตัวตั้ง มาเขียนเรียงต่อจากผลลบ เลขถัดไปของตัวตั้งคือเก้าผลลบคือหนึ่ง นำตัวเลขสองตัวนี้มาเขียนเรียงกันจะได้เลขสิบเก้า นำผลบวกของผลคูณของคู่ที่สอง สามและสี่มารวมกันได้เจ็ด นำเจ็ดไปลบจากสิบเก้าได้สิบสอง สิบสองคือตัวตั้งตัวถัดไปซึ่งเราจะหาผลหารโดยเริ่มทำกระบวนการแบบที่ผ่านมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง นำหลักแรกของตัวหารคือสองไปหารสิบสองได้หกครั้ง แต่ให้เช็คก่อนว่าหกครั้งนั้นสูงเกินไปหรือเปล่าโดยนำหกมาคูณกับยี่สิบสาม หกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสามได้สิบแปด สิบสองบวกที่ทดมาอีกหนึ่งเป็นสิบสามสูงเกินตัวตั้ง แสดงว่าผลหารหกนั้นสูงเกินไปให้ลดลงมาหนึ่งดังนั้นผลหารควรจะเป็นห้า จากนั้นนำผลหารคือห้าไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สอง และนำผลหารตัวที่อยู่ทางซ้ายของห้าไปคูณคู่ที่สาม นำผลหารที่อยู่ทางซ้ายถัดไปไปคูณคู่ที่สี่ แต่ตำแหน่งตรงนี้ไม่มีผลหารถ้าไม่มีตัวเลขก็คือศูนย์ หาผลคูณของคู่ที่หนึ่ง ห้าคูณซ้าย ห้าคูณสองได้สิบเก็บไว้ทั้งจำนวนก็คือเก็บสิบ ห้าคูณขวา ห้าคูณสามได้สิบห้าเก็บหลักสิบก็คือเก็บเลขหนึ่งไว้ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด ผลคูณของคู่ที่สอง คูณซ้ายเก็บหน่วย ห้าคูณสามได้สิบห้าเก็บหลักหน่วยไว้คือห้า คูณขวาเก็บหลักสิบ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าหลักสิบคือสอง ห้าบวกสองคือเจ็ด คู่ที่สาม สองคูณซ้ายสองคูณห้าได้สิบเก็บหลักหน่วยไว้คือศูนย์ สองคูณขวาสองคูณสี่ได้แปดเก็บหลักสิบไว้คือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ คู่ที่สามตัวคูณเป็นศูนย์ไม่ว่าจะเก็บหลักหน่วยหรือหลักสิบก็จะได้ศูนย์ นำคำตอบของสามคู่นี้คือคู่ที่สอง สาม สี่มาบวกกันได้เจ็ด นำคำตอบของคู่ที่หนึ่ง ไปลบจากสิบสอง ได้หนึ่ง นำหนึ่ง กับเจ็ดมาเขียนเรียงกันได้สิบเจ็ด นำผลบวก ของคู่ที่สอง สาม สี่ ไปลบกับสิบเจ็ด ได้สิบ สิบคือตัวตั้งตัวถัดไปซึ่งเราจะเริ่มกระบวนการหารแบบเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง นำหลักแรกของตัวหารคือสองไปหารสิบได้ห้าครั้ง แต่ให้เช็คก่อนว่าห้าครั้งนั้นสูงเกินไปหรือไม่ โดยนำห้าไปคูณยี่สิบสาม ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบบวกที่ทอดมาอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเกินตัวตั้งใช้ไม่ได้ แสดงว่าห้าสูงเกินไปให้ถอยกลับไปที่สี่ ผลหารคือสี่ นำผลหารไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สอง จากนั้นนำผลหารตัวที่อยู่ทางซ้ายของสี่ไปคูณคู่ที่สาม นำผลหารตัวที่อยู่ถัดไปทางซ้ายอีกตำแหน่งหนึ่งไปคูณคู่ที่สี่ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามและคู่ที่สี่ตามลำดับ นำคำตอบของคู่ที่สอง สาม สี่มาบวกกันได้สิบเก้า นำคำตอบของคู่ที่หนึ่งไปลบสิบ จะได้หนึ่ง นำหนึ่ง และหลักถัดไปของตัวตั้งมาเขียนเรียงกันจะได้สิบสาม นำผลบวกของคู่ที่สอง สาม สี่ คือสิบเก้าไปลบ ได้ผลลบคือลบหก ผลลบตัวนี้จะต้องเป็นตัวตั้งตัวถัดไปซึ่งติดลบไม่ได้ ถ้าตัวตั้งติดลบแสดงว่าผลหารคือสี่นั้นสูงเกินไป จะต้องลดผลหารลงไปอีกหนึ่ง ผลหารควรจะเป็นสาม นำผลหารไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามและคู่ที่สี่นั้นคูณด้วยห้าและสองซึ่งไม่ได้รับผลกระทบ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองใหม่ ผลบวกของคู่ที่สอง สาม สี่คือยี่สิบห้า นำหกไปลบสิบ ได้สี่ นำสี่ไปเขียนเรียงต่อจากตัวตั้งตัวถัดไปจะได้สี่สิบสาม นำยี่สิบห้าไปลบสี่สิบสาม ได้สิบแปด สิบแปดคือตัวตั้งตัวถัดไป ให้นำหลักแรกของตัวหารคือสองไปหารสิบแปด สองหารสิบแปดได้เก้าครั้ง ให้เช็คว่าเก้าครั้งนั้นสูงเกินไปไหม เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด สิบแปดบวกทดมาอีกสองเป็นยี่สิบสูงเกินไปใช้ไม่ได้ ให้ถอยกลับไปที่แปด แปดคูณสองได้สิบหก แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ สิบหกบวกสองได้สิบแปดพอดี จากประสบการณ์ที่เราพบมา ถ้าตรงนี้พอดีตัวลบ ถ้าติดลบก็แสดงว่าตัวนี้สูงเกินไป เรายังไม่แน่ใจว่าสูงเกินไปไหม เพราะฉะนั้นให้ลองใช้แปดดูก่อน ถ้าผลหารคือแปด ให้นำผลหารไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สอง นำผลหารตัวถัดไปไปคูณคู่ที่สาม และผลหารตัวถัดไปไปคูณคู่ที่สี่ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามและคู่ที่สี่ตามลำดับ นำคำตอบของคู่ที่สอง สาม สี่มาบวกกันได้สิบสี่ นำคำตอบของคู่ที่หนึ่งไปลบ ผลคือศูนย์ นำศูนย์ไปเขียนเรียงกับตัวตั้งหลักถัดไปคือเจ็ด นำสิบสี่ไปลบเจ็ดจะเห็นว่าลบไม่ได้สิบสี่มากกว่าเจ็ดถ้าลบจะติดลบ แสดงว่าแปดนั้นสูงเกินไป ให้ถอยกลับไปที่เจ็ดให้นำเจ็ดไปคูณคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองส่วนคู่ที่สาม สี่นั้นไม่ได้รับผลกระทบ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองออกมา หาผลบวกของคู่ที่สอง สาม สี่ได้สิบ นำคำตอบของคู่ที่หนึ่งไปลบสิบแปดได้สอง นำสองไปเขียนต่อจากตัวตั้งตัวถัดไปได้ยี่สิบเจ็ด นำผลบวกของคู่ที่สอง สาม สี่คือสิบไปลบจากยี่สิบเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดคือตัวตั้งตัวถัดไป แต่เนื่องจากสิบเจ็ดนั้นอยู่ใน สามหลักสุดท้ายที่เรากันไว้สำหรับเป็นตัวที่ใช้หาเศษ นั่นแสดงว่าสามตัวนี้เราจะไม่มีการหารแล้ว ถ้าหาร ผลหารจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งนี้ให้ทำตามขั้นตอนที่เราวางไว้โดยมองตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ว่าเป็นเลขศูนย์ นำผลหารคือศูนย์ไปคูณคู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง และนำผลหารตัวถัดไปทางซ้ายไปคูณคู่ที่สาม นำผลหารตัวถัดไปไปคูณคู่ที่สี่ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่ง สอง สามและสี่ตามลำดับ นำคำตอบของคู่ที่สอง สาม สี่บวกกัน ขั้นตอนตรงนี้ยังดำเนินเหมือนเดิมคือนำคำตอบของคู่ที่หนึ่งไปลบซึ่งก็คือลบด้วยศูนย์ จะได้คำตอบเท่าเดิมคือสิบเจ็ด นำสิบเจ็ดไปเขียนต่อจากตัวตั้งตัวถัดไปจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นำผลบวกของคู่ที่สอง สาม สี่ไปลบ ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลบเก้าได้หนึ่งร้อยหกสิบสาม จากนั้นมองว่าหนึ่งร้อยหกสิบสามคือตัวตั้งตัวถัดไปแต่เราไม่มีการหาร ดังนั้นผลหารตัวนี้คือศูนย์ นำผลหารไปคูณคู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง และนำผลหารตัวถัดไปซึ่งเป็นศูนย์ไปคูณคู่ที่สาม นำผลหารตัวถัดไปคือเจ็ดไปคูณคู่ที่สี่ หาคำตอบของคู่ที่หนึ่ง สอง สามและสี่ตามลำดับ นำคำตอบของคู่ที่ สอง สาม สี่ มาบวกกันได้ แปด นำคำตอบของคู่ที่ หนึ่ง ไปลบ หนึ่งร้อยหกสิบสามลบศูนย์ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นำ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไปเขียนต่อจากเลขถัดไปจะได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ นำผลบวกของคู่ที่ สอง สาม สี่ คือ แปด ไปลบ จะได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ซึ่งตัวเลขตัวนี้คือเศษจากการหาร ผลหารคือ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหลือเศษ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าวิธีการหารย่อยนั้นจะจำกัดตัวเลขอยู่เพียงสองหลัก เพราะเราแบ่งตัวหารทีละสองหลัก ขนาดของตัวหารที่ใหญ่ขึ้นมีผลทำให้จำนวนคู่มีมากขึ้น ในแต่ละคู่จะมีเลขเพียงสองหลัก การคำนวณจึงไม่ซับซ้อน ความเสี่ยงในการคิดเลขผิดจึงมีน้อยลง ตัวอย่างนี้เป็นกรณีที่ตัวหารสี่หลัก เมื่อแบ่งเป็นคู่แล้วจะได้สี่คู่ ถ้าตัวหารเป็นเลขสามหลักจะได้สามคู่ ถ้าเป็นสองหลักจะได้สองคู่ เมื่อเข้าใจตัวอย่างนี้แล้ว ให้ทดลองทำกรณีที่เป็นสามหลักและสองหลักด้วยตัวเอง